แนวโน้มตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะ แนวรับ 1,380 จุดจะรับไหวไหมโอกาสฟื้นจะมีไหมต้องไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์ค่ะ
ครับไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับกับคุณมยุรีโชวิการนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณมยุรีคะ ตอนนี้ภาพรวมของตลาดหุ้นที่ผันผวนทางเมย์แบงก์กิมเอ็งให้น้ำหนักของการขยับขึ้น หรือว่ามีโอกาสลงต่อคะ
น่าจะต้องเป็นการปรับตัวลงต่อนะคะ เพราะว่าขึ้นคงขึ้นไม่ไหวอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ในส่วนของตัว Windows Dressing ก็คงจะมีน้ำหนักน้อยมากๆนะคะ เราเห็นใน
อืม
เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเองเนี่ยหุ้นหลักมีการปรับฐานลงแรงนะคะแล้วก็ต่างชาติขายค่อนข้างหนาแน่นทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็วันนี้ก็น่าจะอาจจะเป็นอีกวันหนึ่งที่เหตุการณ์น่าจะคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่า วอลุ่มการซื้อขายครึ่งเช้าเนี่ย 14,000 เอง
ค่ะ
ครับ
นะคะ วันนี้เนี่ยอาจจะจบแถวประมาณสัก 30,000 ล้านบาทบวกลบ แล้วถ้าเกิดว่าต่างชาติมีออเดอร์ขายหรือว่าลดน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นในเอเชียตอนใต้หรือว่า TIP Market เองเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีการเร่งขายในช่วงท้ายตลาดได้นะคะ เพราะว่านอกเหนือจากประเด็นด้านสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งตอนนี้ในหลายๆที่ด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเช็คตามเว็บไซต์ของทางต่างประเทศเองเนี่ยจะพบว่าผู้เชี่ยวชาญค่อนข้างจะเชื่อนะคะว่าพรุ่งนี้จะไม่ได้ข้อสรุปพรุ่งนี้เช้าก็คือตามเวลาประเทศไทยนะคะ
ค่ะ อืม
หรือว่า
ครับ
สิ้นสุดวันที่ 30 กันยายนของตามเวลาสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม
ค่ะ
ก็จะไม่ได้ข้อสรุปกัน แล้วก็คงจะทำให้หน่วยงานราชการของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยจะต้องมีการปิดตัวลงนะคะ
อืม
ก็ในอดีตที่ผ่านมามันเคยเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็ อยู่ที่ว่าในช่วงภาวะสุญญากาศตรงนี้เนี่ยทาง สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยในแง่ของนักการเมืองนะคะ ทั้งในวุฒิสภาแล้วก็สสเองเนี่ยจะเร่งสรุปในประเด็นตรงนี้อย่างไรนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดคงได้ข้อสรุปนะคะ แต่ต้องใช้เวลาอาจจะเร็วสุดก็อาจจะครึ่งวันนะคะ หลังจากที่ปิดตัวลงหรือว่าอาจจะใช้เวลาในอดีตนะคะ ประมาณ เฉลี่ยแล้วจะปิดตัวลงประมาณ3วันนะคะ โดยค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะมีภาวะที่สุ่มเสี่ยงนะคะ ต่อเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ ต้องเรียกว่าโอกาสของการลด QE เนี่ยในช่วงที่เหลือของปีนี้นี่อาจจะทำได้ค่อนข้างยาก แต่แน่นอนว่าในช่วงสั้นนะคะ ประเด็นของสหรัฐอเมริกาคงจะมีน้ำหนักพอสมควร ในขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจนะคะของทางประเทศไทยเนี่ยที่แบงก์ชาตินะคะยังไม่เห็นรายงานออกมานะคะว่า
ครับ
ตัวเลขจะออกมาอย่างไรในเดือน สิงหาคมนะคะ แต่เราประเมินว่าตัวเลขไม่น่าจะดีนะคะ แล้วก็มาเจอภาวะน้ำท่วมอีกนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นไทยเองก็ค่อนข้างจะเปราะบางเหมือนกันเพียงแต่ว่านักลงทุนที่สนใจอยากจะซื้อนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นลักษณะของ technical rebound นะคะหรือ
ค่ะ
อืม
ว่าเรื่องฟื้นตัวเนี่ย ซื้อปิดวันนี้ดีไหมนะคะ ก็ คือต้องบอกได้เลยว่าไม่มีใครทราบได้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยผลออกมาจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
อือฮึ
นะคะแต่ว่ามันก็มีหลายความเห็นที่ออกมาว่าน่าจะต้องปิดตัวลง ถ้าปิดตัวลงอีกนั่นก็หมายความว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตลาดหุ้น
ค่ะ หุ้นจะเป็นยังไงคะ
เอเชียคงจะลงแรงเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ไม่แนะนำดีกว่าค่ะว่า
ตาม
ให้ซื้อปิดตรงนี้เพื่อ เก็งกำไร technical rebound นะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามที่ตลาดคาดจริงๆแล้วหน่วยงานต่างๆปิดแล้วแต่ว่าสามารถที่จะกลับมาเปิดได้อย่างที่คุณมยุรีคาดการณ์อันนี้หลังจากนั้นแนวโน้มของตลาดหุ้นจะฟื้นไหมคะ
คือน่าจะเปิดคือน่าจะเด้ง rebound ขึ้นแรงเป็นใช้คำนี้ละกัน
ค่ะ
ครับ
นะคะก็เพียงแต่ว่าถ้าจะซื้อเก็งกำไรกับประเด็นนี้จริงๆเนี่ย
อือฮึ
อยากจะให้รอวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะคะคือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้าเขาสรุปได้จริงๆขึ้นมาเนี่ยมันก็
อืม
rebound นะคะ rebound อาจจะไปชนตรงแถวประมาณ 1,400 1,410 เท่านั้นแล้วก็อาจจะต้องซึมลงต่ออยู่ดี
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ต้องซึมลงต่อเพราะว่าต้องเรียกว่าตลาดหุ้นไทยเองนะวันนี้เนี่ยมันขาดประเด็นบวก ที่จะเข้ามาผลักดันตัวตลาดหุ้นให้มีการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนนะคะต้องใช้คำนี้
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือภาพระยะสั้นๆจากนี้ไปเนี่ยมันก็คงจะเป็นลักษณะของตลาดที่เป็น trading นะคะลงมาลึกๆอาจจะซื้อเก็งกำไรได้บ้างแต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดภาพที่ว่าตลาด bottom แล้วเราจะต้องกลับมาซื้อทยอยสะสม
ครับ
ค่ะ
สำหรับภาพในระยะกลางถึงยาวนะคะเพราะว่า
ครับ
ถ้ามีประเด็นเรื่องงบประมาณของสหรัฐอเมริกาพรุ่งนี้สมมติว่าตอนเช้าพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
อะฮะ
ผ่านมันก็ยังมีลูกระเบิดอีกข้อหนึ่งคือเพดานก่อนหนี้สาธารณะในกลาง
เพดานหนี้ค่ะ
อืม
เดือนตุลาคมอีก
ค่ะ
ครับ
นะคะดังนั้นตลาดภาพตลาดในเดือนหน้านี่ค่อนข้างที่จะผันผวนอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ค่ะ
ครับการ rebound ขึ้นมาครั้งใหม่ในวันสองวันข้างหน้านี้ฮะจะกลับมา 1,400 จุดได้อีกครั้งไหมฮะ
คือมันขึ้นอยู่ว่า พรุ่งนี้นะคะเป็นไม่ใช่อะไรนะคะคือพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า
ครับ
ค่ะ
สมมุติว่ามันไม่ผ่านเนี่ย
อือฮึ
ตลาดอาจจะลง นะคะอาจจะลงไปอีกเนี่ยมันอาจจะเห็นตรงแถวประมาณ 1,300 1,350
ค่ะ
ครับ
1,360 แถวๆนั้น
อือฮึ
การ rebound กลับนะคะในช่วง 2-3% เนี่ยมันก็อาจจะ test ตรงแถวประมาณ 1,380 1,400 อาจจะได้เห็นตรงแถวๆนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องไปรอดูบทสรุปของพรุ่งนี้กันก่อนนะคะถึงจะคาดการณ์ตัวเลขได้ทีนี้มาดูในด้านของโอกาสของต่างชาติบ้างถ้าหากว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
QE ยังคงเดินหน้าต่อต่างชาติเขาจะกลับมาซื้อหุ้นบ้านเราไหมคะ
ไม่คิดค่ะ
เพราะอะไรคะ
ต้องเรียนว่าปัจจัยพื้นฐานของตลาดหุ้นเราหรือว่าถ้ามองกันไปในแง่ของตัวภาพเศรษฐกิจใหญ่ก่อนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไตรมาสที่3สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะว่าเศรษฐกิจน่าจะโตได้ไม่ดีน่าจะคือในแง่ของมุมมองของ
อืม
Maybank เองเนี่ยเรามองว่าเศรษฐกิจไตรมาสที่3น่าจะเป็นจุดต่ำสุดของประเทศของปีนี้
อืม
นั่นก็หมายความว่าผลประกอบการในไตรมาสที่3ที่จะเริ่มเห็นกันก็คือ กลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
มันจะเริ่มออกมาแล้วอาจจะมีลักษณะที่เรียกได้ว่าออกมาผิดหวังในลักษณะที่ต่ำกว่าคาด
ครับ อะฮะ
เราจะต้องมีการปรับประมาณการ
ค่ะ ค่ะ
ตรงจุดนั้นมากกว่าที่พอตลาดเริ่มปรับประมาณการลงแล้วตลาดเริ่มนิ่งตรงนั้น ถึงจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการซื้อแล้วก็ถือนะคะแล้วก็เบนคิดว่าถ้าเกิดฟันฟลอจะกลับมาอีกทีเนี่ยก็คงจะเป็นในช่วงประมาณสักพฤศจิ
ค่ะ
อือฮึ
นะคะน่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤศจิกมากกว่าเพราะว่าเขาก็คงมองเรื่องของ1เพดานก่อนหนี้สาธารณะในประเทศเขานะคะในสหรัฐอเมริกา2ดูผลประกอบการไตรมาสที่3ของประเทศเราว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงปรับประมาณการกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเขาค่อยมาวางแผนกันว่าโอเคถ้าจากนี้ไปตลาดหุ้นไทย earning หรือว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงปีหน้า outlook จะเป็นยังไงแล้วเขาค่อยกลับมาวางแผนการลงทุนกันเป็นที่ว่าประมาณพฤศจิโดยธรรมชาติแล้วก็คือพฤศจิธันวาแถวๆนั้นเนี่ยต่างชาติน่าจะกลับมาดูตลาดหุ้นกันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้เมย์แบงก์กิมเองแนะนำนักลงทุนระยะสั้นระยะยาวยังไงคะ
ครับ
คือในระยะสั้นเน้น trading เก็งกำไรกับประเด็นตรงช่วงวันสองวันตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าเราไม่แนะนำให้เสี่ยงคือซื้อแบบว่า
ค่ะ
bet กันเย็นนี้เลยแล้วก็เพื่อลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะออกมาหัวหรือก้อยหรือว่าข้อกอไก่หรือขอไข่เนี่ยเราไม่แนะน
ค่ะ
ครับ
ำนะคะเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่มันไม่สามารถประเมินอะไรได้เลย
อืม
ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงนะคะรอวันพรุ่งนี้ดีกว่าว่าสมมติว่าพรุ่งนี้ถ้ามันออกมาไม่ดีนะคะแล้วลงไปลึกๆนะคะ 1,370 ลงไปแถวๆนั้นเนี่ยโอเคน่าสนใจที่จะซื้อสำหรับการเก็งกำไรในการเกิด technical rebound
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าออกมาแล้วดีเลยนะคะตลาด rebound ขึ้นไปเนี่ยมันคือจุดที่ท่านนักลงทุนเองอาจจะต้องขายหุ้นในพอร์ต
อาค่ะ
อือฮึ
นะคะ
สำหรับคนที่มีอยู่ส่วนระยะยาวสามารถสะสมได้ช่วงจุดไหนคะ
ส่วนในระยะยาวเนี่ยเรารอผลประกอบการในกลางเดือนหน้าดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรีบค่ะสำหรับคนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวเพียงแต่ว่าตรงระดับประมาณสัก 1,350 1,330 แถวๆนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มทยอยสะสมได้
อืม
นะคะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ไม่มีหุ้นเด่นแนะนำนะคะ
ครับอา
ไม่มีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะคุณมยุรีโชวิกรานนะคะก็ต้องจับตาดูนะคะเรื่องของการบริหารจัดการเงินคงคลังของสหรัฐอเมริกานะคะที่อาจจะทำให้หน่วยงานบางส่วนจะต้องมีการปิดตัวไปชั่วคราวหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งอาจจะมีผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยข่าวนี้ทำให้ตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐก็ลงมาแล้วนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นไทยรวมถึงตัวเลขสถิติสำคัญที่จะทยอยประกาศในช่วงนี้แล้วก็ต้องจับตาเพดานหนี้สาธารณะในช่วงเดือนตุลาคมก็จะมีผลทำให้ตลาดหุ้นไทยผันผวนช่วงนี้
อา อือฮึ ครับ
Wait and see ค่ะ
ครับขณะเดียวกันนะฮะก็คงจะมีผลต่อทองคำบ้างพอสมควรเหมือนกันนะครับในทิศทางตรงข้ามนะครับล่าสุดนะครับทิศทางทองคำจะเป็นยังไงพาไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำนะครับนักวิเคราะห์บริษัท
ค่ะ
YLG Bullion and Future อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูแนวโน้มของราคาทองคำในสัปดาห์นี้โอกาสขยับขึ้นมีสูงไหมคะ
ครับ ในส่วนของตัวราคาทองคำนะครับ ต้องบอกว่าโอกาสขยับขึ้นยังมีอยู่ แต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในฝั่งสหรัฐอยู่ดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าสถานการณ์เนี่ยจะออกมาเลวร้ายมากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยก็ยังคงจับตาดูอยู่
อือฮึ
แล้วก็ตลาดเนี่ยก็ยังรับข่าวในส่วนของสถานการณ์ที่ไม่ดีไปแล้วนะครับจะเห็น
อือฮึ
ค่ะ
ว่าตัวราคาทองคำก็มีการขยับขึ้นและก็ดิดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ
อือฮึอย่างเรื่องของงบประมาณอะไรต่างๆรวมไปถึงเพดานหนี้ที่จะมีการพิจารณาตุลาคมนี้คิดว่าในช่วงระหว่างนี้นะฮะทองคำจะมีแนวโน้มยังไงบ้างฮะ
ครับในส่วนของสถานการณ์นะครับถ้าปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงานของภาครัฐบาลสหรัฐเนี่ยสรุปแล้วพรุ่งนี้ประมาณ 11 โมงเวลาประเทศไทยนะครับไม่ได้มีการตกลงกันได้ระหว่างเดโมแครตและก็รีพับลิกันแล้วก็เริ่มมีการทยอยปิดหน่วยงานจริงตรงนี้มองเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับ
ค่ะ
การขยับขึ้นของราคาทองคำเนี่ยประเมินในส่วนของแนวโน้มหรือแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะขึ้นไปที่ระดับ 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็ประมาณ 20,800 บาทต่อบาททองคำที่บริเวณ 1,400 บาทนะ
ค่ะ
1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้นักลงทุน Gold Future สามารถเปิด Long Position ได้ไหมคะ
ครับในส่วนของนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะครับก่อนที่ข่าวจะออกเนี่ยแนะนำเป็นกลยุทธ์ระยะสั้นครับ
ค่ะ
รอในส่วนของระดับราคามีการย่อตัวลงมาบริเวณ 1,330 เหรียญ
ครับ
ก็อาจจะมีการเปิด long position นะครับแล้วก็ถ้าราคามีการย่อตัวต่ำลงกว่าระดับ 1,324 1,320 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็ตัดขาดทุนแต่ถ้าราคามีการขยับขึ้นนะครับแนะนำให้ทยอยทำกำไรเพื่อลดความเสี่ยงที่ระดับ 1,350 ถึงระดับ 1,360 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับกรอบของสัปดาห์นี้นี่เป็นไงฮะแนวรับแนวต้าน
ค่ะ
ครับในส่วนของกรอบประจำสัปดาห์นะครับมองการย่อตัวเนี่ย ไม่มากนักนะครับให้แนวรับแรกที่ระดับ 1,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยบริเวณ 1,275 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับในส่วนของแนวต้านเนี่ยประเมินแนวต้านแรกที่ระดับ 1,380 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็แนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,400 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะจากการคาดการณ์ปัจจัยนี้ที่อาจจะทำให้ทองมีโอกาสขยับขึ้นสอดคล้องกับภาพเชิงเทคนิคของทองคำไหมคะ
ใช่ครับในระยะสั้นเนี่ยตัวราคาทองคำในระยะสั้นยังเป็นบวกนะครับแต่ว่าในระยะกลางเนี่ยทิศทางยังเป็นลบนะครับคาดว่าใน
ครับ
1-2 วันเนี้ย นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูข่าวในส่วนของทางฝั่งสหรัฐนะครับแต่ว่าในช่วงของกลางสัปดาห์เนี่ยราคาอาจจะมีการพักฐานหรือนิ่งเพราะว่าตลาดจีนปิดในส่วนของช่วงวันชาติประมาณ1สัปดาห์นะครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ไปรุ้นกันอีกทีในส่วนของวันศุกร์ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขการจ้างงานในฝั่งของสหรัฐนะครับประกาศออกมาทั้งในส่วนของอัตราการว่างงานแล้วก็จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานครับซึ่งจะไปส่งผลต่อการคาดการณ์ของ
ครับ
QE ในช่วงปลายเดือนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสุดท้ายสั้นๆขอกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนทองคำแท่งด้วยค่ะ
ครับในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งนะครับถ้ารับความเสี่ยงได้สูงเนี่ยบริเวณแนวรับที่ระดับ 1,330 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ 19,750 บาทต่อบาททองคำนะครับอาจจะมีการซื้อ เข้าเก็บบางส่วนนะครับแต่ว่าถ้าราคามีการขยับขึ้นเนี่ยใกล้ๆระดับ 20,180 ถึง 10,000 ขอโทษครับ
ค่ะ
20,180 ถึง 20,200 บาทต่อบาททองคำเนี่ยก็อาจจะมีการทยอยขายเพื่อทำกำไรออกไปก่อนแล้วก็รอดูสถานการณ์ครับ
ครับ
ค่ะแนวต้านด้านบนก็คือกรอบสัปดาห์นี้ที่ระดับประมาณ 1,380 นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
กลยุทธ์นะคะสำหรับทองคำแท่งก่อนแนวรับอยู่ที่ 1,330 1,330 ต้านประมาณ
อือฮึ
1,380 ถึง 1,400 แต่ถ้านักลงทุน
ครับ
Gold Future รับความเสี่ยงได้นะคะ แนวรับอยู่ที่ 1,300 ถัดไปคือ 1,275 จุดนั่นเองนะคะ 75 เหรียญแล้วก็แนวต้านก็ไปขายตามนั้นเลย
อือฮึ อ่ะ
นะคะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูธุรกิจที่น่าสนใจกันครับ